มารอตั้งแต่กี่โมงแล้วครับพี่
มารอตั้งแต่หกโมงครับผม
โอ้ยไม่เหมาะวีลอดออกทริปไม่เหมาะโค้งโค้งอะไรมึงจะรีบไปไหนล่ะ
ให้พี่ถามสักคำนะลูก
ครับผม
ให้พี่ถามสักคำนะลูก
ไอ้หนู มีฝีมือก็ไม่บอกเมื่อวานเจอกันไม่เห็นบอกพี่เลย มีฝีมือนะเราเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน ไป เดินทางกันได้ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับอยู่กับเรานะครับ First EP หรือ First Episode ของ สี่แปด Speed Shop นะครับ ก็วันนี้เดินทางพาพี่ๆที่เป็นลูกค้า ที่มาทำรถกับเราที่ร้านนะครับ เดินทางไปเที่ยวกันที่จังหวัดกาญจนบุรี ก็มาทั้งหมด เก้า ลำ มีพี่ๆที่ล่วงหน้าไปรออยู่ที่ปั๊มลำลูกบัว สามคันแล้ว แล้วก็อุบัติเหตุนิดหน่อยครับ ออกสาย เก้าโมง ก็มาดูกันว่าวันนี้ จะหลงจะรั่วจะม่วงแค่ไหน ฝากติดตามมาด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่พี่โฟกนะครับ ไอเต๋อเอิร์ธ มีพี่นัท มีสุรมิ่งและสุรเอิร์ธ
เนี่ยผมว่าวันนี้มาครับ วีลอดนะ วีลอดนี่เป็นฮาเล่ที่ผมอยากได้เป็นคันแรกเลยนะก่อนที่จะเข้าวงการฮาเล่เนี่ยชอบวีลอดก่อนนะครับนี่นะ ก็เลยลองขี่เลยเขาว่าขี่ยากก็เราอยากลองขี่ดูนะครับ ก็ ใช้ทักษะนิดนึง
ระยะทางอีกหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับเพื่อนๆ กับเส้นทาง สะพานนนทบุรีบางบัวทอง
บักเก๋ นี่ครับคุณละมิ่ง นี่ครับผู้นำทางเรา
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
โคตรเฟี้ยว
เอานะครับ ตอนนี้ เราถึง ปั๊มในสนามบินใหญ่แล้ว
A few moments later.
สวัสดีครับพี่เต๋เป็นไงบ้างครับ มารอตั้งแต่กี่โมงแล้วครับพี่
มารอตั้งแต่หกโมงครับผมตอนตอนนี้
ที่ไหนรอที่ไหนรอที่ไหนก่อนหกโมงคือรอที่ไหน
ตอนนี้ ตอนนี้
พูดให้พูดให้เคลียร์ด้วย
บางเลนก็สิบโมงครับผม ก็ขี่ไปสองรอบแล้วครับ
พี่ไปต่อเราแล้ว
โล่งไหมโล่งไหมสุดโล่งไหมโล่งนะสองรอบอ่ะ
ขี่ไปสองรอบแล้วครับผมขี่ไปสองรอบแล้วไงทำไมอ่ะ
อันนี้อันนี้คืออะไรหน้าขาวมันไปเล่นงิ้วไหนเนี่ย
อ้าวก็กูทากันแดดไงเดี๋ยวมันดำอีกอ่ะเออ
ฮะ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อโอเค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 
เอาละครับ
ค่ารักษาหน้ากูนี่มันแพงอีเหี้ย
อ๋อโอเคครับโหหน้าพี่แพง
กูก็ทากันแดด
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ อยู่ที่ปั๊ม ลำลูกบัว เราจะเดินทางต่อไปยังปั๊มจุดหมายที่สามนะครับ ก็ ตอนนี้รวมตัวกันครบทุกคันแล้วนะครับ ทั้งหมดเก้าคัน ก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดกาญจนบุรีกันต่อ ก็เดี๋ยวไปจอดกันที่จุดหมายที่สามนะครับ เพื่อไปเจอกับรถ service ของเรานะครับก็คือน้องป่าน พี่ต้องน้องนุ่นแล้วก็แม่น้องป่านนะครับ ก็เดี๋ยวใช้เวลาเดินทางมาหนึ่งชั่วโมง ก็เดินทางกันเรื่อยๆนะครับ เราจะเกาะกลุ่มกันไปเรื่อยๆ
ไป ไปเอออะไร เออ นอนของง่ายซิ่งไปดิซิ่งไป
นะครับถึงปั๊มแล้วปตท เต่าภูเขาทองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับหายเห่าหรือยังครับ
ได้หมดนะใครใครใครว่าใครว่าวีลอดออกที่ไม่ได้ผมเถียงคนหนึ่งเลยออกได้อยู่ที่เราขี่ครับ
ดี
พูดตรงโอ้ยไม่เหมาะวีลอดออกทริปไม่เหมาะโค้งโค้งอะไรมึงจะรีบไปไหนล่ะ
มันมีคนพูดแล้วไอ้ไอ้ไอ้คนไอ้คนนี้ไอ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 ้ไม่หลุดหรอกไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยพูดไปเยอะครับวีลอดอะวีลอดอะ ฮะ มึงไม่ยอมขี่วีลอดไอ้เนี่ย
พี่ได้ลองลองได้
อยากชอบ
ไม่หมายถึงว่าลองกับมันได้มันไม่ได้กลัวไงปากดีนะ
โอเค เป็นไงบ้างครับน้องเอิร์ธเด็กไร้บ้าน <laughs> ของพี่
วันนี้ผมมีบ้านแล้วครับ
มีบ้านแล้วครับ อันนี้ก็บรรยากาศนะครับแวะพักจุดที่สาม เป็นไงบ้างพี่เกม
โอ้ร้อนครับผม
แดดที่อะไร
โอ้แดดร้อนมากเลยครับแต่สนุกครับสนุกมากับพี่กับน้องครับผม
ไม่เอาโดนด่า <laughs> หยอกหยอกเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อให้พี่ถามสักคำนะลูก
ครับผม
ให้พี่ถามสักคำนะลูกเออ รีบไปหาพ่อมึงดิ
เอ้า ผมยังไม่บอกใครเลยว่าผมจะไปเนี่ย ความลับเนี่ย
เออ
เฮียแม่งขับกันไวชิบหาย กูก็ กูก็บิดตามไปเฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ตาย
เครื่องรางยังอยู่เหรอเนี่ยเออปลอดภัยยังอยู่ยังอยู่
ตาย
แล้ว แล้วกูอ่ะแม่งก็ไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาเข้าใจไหมพอลมมันตีกูก็สายไปเถอะเมลอนเมลอนเมลอนเลย โอ้โห
ยอมยอมยอมพี่ตีครับเดี๋ยวรอบนี้ดิพี่ตีนำแล้วครับ
ตาย ไม่นำนะ ถ้าถ้าถ้านำนะ เอาสักสี่สิบห้าสิบพอนะค่อยๆไป
โอเคได้เลย
เราเราขับแบบเท่ๆ
เออ
เราไม่ได้ขับเอาเร็ว
เอาเวฟแซงอ่ะ
จะให้เท่ๆขอสักวันไม่ได้เลย แบบขับรถเท่ๆอย่างเดียวอ่ะ
ตอนนี้เราได้ หลังจากที่สุรมิ่งได้รับ homeless มาหนึ่งคนนะครับ ก็มีประโยชน์วันนี้แหละ
ไอ้ ผมผมผมเลทวันนี้ผมเลทไม่อยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ตอนนี้รับบทเป็นช่างอยู่
ปกติไอ้นี่เขาไอ้นี่ไงเข้าถนนอะไรเงี้ย
อ่า
เลยเอามาลองเข้าฮาเล่ดู
ไม่อย่างอะตอย
ยังตอยติดแขน เฮ้ย ไม่เช็ดยามาตอยหน่อยเหรอตอนอาบน้ำอ่ะ
อ๋อ
นี่ไม่ในเซเว่นไหนถุงมือช่าง
เฮ้ยหนู
ถุงมือช่าง
มีฝีมือก็ไม่บอกเมื่อวานเจอกันไม่เห็นบอกพี่เลย มีฝีมือนะเราเนี่ย
A few moments later.
ก็เดี๋ยว เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยรถพังนะครับ น้องเอิร์ธซ่อมให้เรียบร้อย น้ำมันท่วม น้ำมันเหลือครึ่งถังกว่าพออยู่มั้ง เอานะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับก็จะถึง ปั๊มน้ำมันสุดท้ายที่เราจะเติมน้ำมันแล้วก็เข้าที่พักกันแล้ว ถึงที่พักเรียบร้อยครับเดี๋ยวขออนุญาต ไปเช็คอินก่อนแล้วกันค่อยว่ากันบาย
A few moments later.
ครับสวัสดีครับ เช้าวันที่สิบแปด เราจะแอบ พี่ๆทุกคนนะครับเดินทางไปยังเขื่อนกัน ก็เราไปกับน้องเอิร์ธเพียงสองคัน น้ำมันครึ่งถัง กับระยะทางหกสิบกิโลไปกับร้อยยี่ ก็บรรยากาศช่วงเช้าก็เย็นๆนะครับ วันนี้ก็มาขาสั้นเลย โอเคเลี้ยวซ้าย ไปเรื่อยๆครับ ก็ นี่เป็นครั้งที่สองครั้งที่สามเอ้ยครั้งที่สองครับที่ ได้มาจังหวัดกาญจนบุรีหมายถึงแบบมาขี่รถนะ มาแบบมาจริงๆจังๆอะที่ไม่ได้แค่ขับผ่านอะ ครั้งที่สองก็ ครั้งนี้ก็จะ ไปที่เขื่อนศรีนครินทร์ แต่น้องชวนไปก็ ก็เลยไปครับพี่ๆท่านอื่นก็ตามสภาพดึกไปหน่อย ก็เลยเหลืออยู่แค่สองท่าน เดี๋ยวลองถอดฟิลเตอร์ให้เพื่อนๆดีกว่า วืบโอเคดีขึ้นไหม เออ ชอบไป บรรยากาศดีอ่ะ ชอบจังเลย แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ จังหวัดกาญจนบุรี ข้างล่างนี้ก็จะเป็นโรงไฟฟ้า ดูดิ วิวเขาสามร้อยหกสิบองศา ของแท้ ดิ ก็อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ นัดไว้ห้า รอดมาสองครับ รอดมาแค่นี้เลย ที่เหลือสงสัยคงตีสามตีสี่ซะมั้ง น่าจะมีเช้า บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวเอิร์ธบอกว่าเอิร์ธจะว่ายน้ำจากตรงนี้ไปนู่นนะครับ นู่นนะแพนู้นนะแพนู้น แพนู้นแพนู้น
อันนี้พี่พูดจริงหรือล้อเล่น
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สายขังสตูดิโอนะครับ นี่ครับ สายขังสตูดิโอครับ ที่เอื้อเฟื้อ งบประมาณต่างๆ ในการออกทริปครั้งนี้ครับ แล้วก็ 48sp กับร้านเราเองครับ First Episode แล้วก็ Uppercarbon นะครับ จากคุณวีระ แต่ทริปนี้ไม่ได้มา และทริปหน้าก็คาดหวังว่าแกจะมาให้ได้นะครับ
หวังว่า
หวังว่าทริปนี้ก็ถือโอกาสหนีพี่ละมาเที่ยวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปทำงานกันบรรยากาศดีมาก แล้วก็นะครับ Sportster ซี วี โอ นะ <laughs> นี่รีวิวเลย นี่ Sportster ซี วี โอ นะครับ เป็น น้องเดินทางมาจากร้านด้วยกันเมื่อวาน Sportster ซี วี โอ ตัวแรง ทัวลง touring ซัดหมดครับ ไม่สนลูกใคร นี่ก็คุณปู่ของเรานะครับ เอฟ เอ็กซ์ อาร์ Limited Edition สีสวยมาก ก็ทริปนี้ก็พาคุณปู่มา run-in นะครับ มาวอร์มเครื่องซะหน่อย เพื่อนดูดิไม่สวยจริงๆนะ ไม่อยากกลับเลย แต่ก็ต้องกลับ เลยก็ต้องกลับ มีงานที่ร้านอีกเยอะ บรรยากาศถือว่าดีมากๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันหน่อยนะครับสำหรับ First Episode เรา ก็เป็น อี พี แรกสำหรับพวกเราเลย ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ อยากให้เราไปที่ไหนยังไง หรืออยากมาขี่กับเราก็ทักเข้ามาได้ครับ มาพูดคุยกันได้ สอบถามกันได้ เรื่องอะไรแต่งรถ อยากได้ part คาร์บอน หรือทำรถแต่งรถยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อี พี หนึ่ง เอิร์ธปิดคลิปสิหนู ปิดง่ายปิดง่ายคลิปอะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ อ้าว
กดติดตาม
กดติดตาม
เพจโฮมเลดด้วยไม่ใช่
ไม่ไม่ homeless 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 ไม่เกี่ยวสิ
โฮมเลดไม่เกี่ยวนะเออโฮมเลดโอเคโอเคนี่พ่อหนุ่มโฮมเลดปิดคลิปให้แล้วนะครับ
homeless ไม่เกี่ยว
ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกัน ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆวันนี้สวัสดีครับ นี่คือลมเงียบนะครับ ท่วม
ยังไงครับ
ขับรถไปขมิบไปอ่ะ
เหรออย่างนั้นเหรออ่าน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 ่า
รอบ